วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาตะลุยโจทย์กพปี หกหก กันต่อครับ มาใน part นี้เป็น part ที่ เก้า แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดู part ที่ หนึ่งถึงแปด อย่าลืมไปดูนะครับ มาในตอนนี้เราถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแล้วครับ ซึ่งมีความสำคัญต่อนักเรียนเนาะ แล้วก็เป็นข้อสอบจริงที่ครูรวบรวมมาจากสนามสอบ ใครอยากได้เอกสารประกอบการสอนฟรีครับ แจกไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ไปดูที่ใต้คอมเมนต์ หัวข้อในวันนี้ครับ อ่ะ ขยับขึ้นนิดนึง หัวข้อในวันนี้ครูจะพูดถึงอุปมาอุปไมย ซึ่งแน่นอนครับ อุปมาอุปไมยเนี้ยเป็นข้อสอบที่นักเรียนสามารถเก็บคะแนนได้แบบไม่ยากเกินไป ก็คือมันเหมือนการเปรียบเทียบอะเนาะ อุปมาอุปไมย แต่ว่าการเปรียบเทียบในเชิงของสำนักงานกพ มันจะมีลักษณะพิเศษบางอย่าง นักเรียนต้องทราบเนาะ ซึ่งครูได้สอนไปแล้ว ถ้าใครไม่เคยเรียนต้องย้อนไปเรียนนะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องเรียนเกี่ยวกับอุปมาอุปไมย นักเรียนต้องเรียนอะไรครับ นักเรียนต้องเรียนลูกศรครับ ครูไฮไลท์ไว้เห็นเนาะ ลูกศรชี้ทิศ นักเรียนต้องทราบว่าอุปมาอุปไมยเนี่ย เวลาข้อสอบเขาออกเนาะ มันออกได้กว้าง เรียนต้องยอมรับครับ ออกได้กว้าง และบางข้อสอบก็ง่าย บางข้อสอบก็มีความกำกวม ดังนั้นถ้าเราไม่มีเทคนิคตายตัวในการคิดโอกาสพลาดก็มี แต่ถ้าเรามีเทคนิคตายตัวในการคิดโอกาสทำถูกก็มีสูง โอเคไหมครับ ที่เหลือก็แล้วแต่กรรมการว่าเขาจะกำหนดแบบไหนเนาะ แต่โอกาสถูกสูงมากครับ ครูบอกเลยว่าถ้านักเรียนรู้หลักการของลูกศรชี้ทิศ โอกาสที่นักเรียนจะทำถูก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแน่นอน เข้าใจครูพูดไหมครับ ถ้านักเรียนรู้จากการพิจารณานักเรียนจะเห็นภาพว่าจะต้องดูยังไง โอเคนะ ซึ่งครูสอนไว้แล้วว่าลูกศรชี้ทิศช่วย confirm คำตอบให้ถูกต้อง ทุกคนสามารถไปเรียนได้ในคอร์ส Speed Up นะครับ คอร์ส Speed Up ของครูไม่ได้สอนแค่ภาษาไทยนะครับ ครูสอนไทย อังกฤษ กฎหมาย คณิต ทุกอย่าง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และรู้แนวทางที่ถูกต้อง ใครยังไม่เคยเรียนคอร์ส Speed Up ลองไปเรียนนะครับ กด Playlist แล้วเข้าไปเรียนในคอร์ส Speed Up เนาะ ส่วนใครจะเรียนเฉพาะอุปมาอุปไมยทิศทางของมัน ลูกศรชี้ทิศอุปมาอุปไมยครูจะแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์ นักเรียนไปดูใต้คอมเมนต์นะครับ แปะไว้ให้ทั้งหมดเลย โอเคนะ ดังนั้นคลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งที่นักเรียนจำเป็นจะต้องเรียนลูกศรชี้ทิศอุปมาอุปไมย ต่อมานักเรียนมาดูข้อสอบครับ เป็นข้อสอบจริงเนาะ ครูไม่ได้คิดขึ้นเอง เป็นข้อสอบจริงจากเว็บไซต์ของสำนักงานกพครับ เว็บไซต์ของสำนักงานกพมีทั้งในระดับปวช ปวส มีทั้งในระดับปตรี ปโท นักเรียนต้องทราบนะ ไม่ว่าจะระดับไหนลักษณะของข้อสอบกพเหมือนกัน คล้ายๆกัน ดังนั้นนักเรียนควรไปเรียนรู้ไว้ทั้งหมด นักเรียนจะได้แนวทางการทำที่ถูกต้องเนาะ ต่อมาครับ ครูเอาข้อสอบจริงบางส่วน ในวันที่ แปด พฤษภาคม หกห้า ก็คือรอบ paper หกห้า นั่นแหละ สำหรับนักเรียนเป็น paper หกหก ก็ใหม่แล้วถูกไหมล่ะดังนั้นนี่คือทุกอย่างที่ครูเตรียมไว้ให้นักเรียนครับ นักเรียนมาเรียนปูพื้นฐานลูกศรชี้ทิศอุปมาเนาะแล้วก็มาดูครูเฉลยเว็บไซต์จากกพแล้วก็ข้อสอบบางส่วนจากปี หกห้า ถูกไหมครับ ซึ่งเมื่อนักเรียนดูได้ทั้งสามคลิป นักเรียนจะรู้แนวทางการตอบของสำนักงานกพนักเรียนครับ อุปมาอุปไมยไม่ได้มีการตอบตามใจฉัน แต่ต้องตอบตามแนวทางของกพซึ่งแนวทางของกพมีการตอบอย่างไรครูสอนไว้แล้วโอเคไหมครับ นักเรียนทราบไหมออกปีละห้าข้อสิบคะแนนมีความหมายนะครับ ดังนั้นเตรียมตัวกันให้ดีเนาะใครยังไม่แม่นอุปมาอุปไมยไปดูครูสอนในคอร์ส Speed Up แล้วก็ตามด้วยข้อสอบจากสำนักงานกพเดี๋ยวครูแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะแล้วก็มาตะลุยโจทย์กันเลยครับอ่ะอันนี้ล่าสุดครับเป็น e-exam สิบเก้า กพ หกหก ข้อสอบจริงเนาะนักเรียนโจทย์จะประมาณนี้ครับ สิบเก้า กพ หกหก นักเรียนจับกันมาโจทย์จะประมาณนี้ แบคทีเรียเจ็บป่วยจุดๆแล้วก็ question mark สองตัว นั่นคือลักษณะของอุปมาอุปไมยนั่นเอง ถ้านักเรียนเคยเรียนกับครูนักเรียนจะรู้จักลูกศรชี้ทิศทันทีเลยเนาะชี้ทิศอย่างนี้ปะแบคทีเรียทำให้เจ็บป่วยนักเรียนนึกให้ออกใช่ไหมมันก็คือแบคทีเรียทำให้เจ็บป่วย ชี้ทิศไปทางนี้ แสดงว่าคู่ของมันก็ต้องชี้ทิศไปทางนี้เหมือนกันทำให้เจ็บป่วยเห็นไหมครับ นักเรียนจะเริ่มเห็นภาพว่าอ๋อพอเริ่มเข้าใจแล้วครูอธิบายเห็นและลูกศรชี้ทิศอุปมามันจะต้องไล่สาเหตุ สาเหตุเช่นแบคทีเรียใช่ปะทำให้ป่วย ไปหาผลใช่ไหมลูกศรตามลูกศรชี้ทิศชี้ทิศแบบนี้เนาะเหตุไปหาป่วย เหตุไปหาผลนะครับพูดง่ายๆคือสาเหตุไปหาผลนะนี่เนาะเป็นลูกศรชี้ทิศไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นข้อสอบก็ต้องไปในทิศทางเดียวกันเนาะนักเรียนจะเห็นว่าช้อยหลอกที่ไม่เกี่ยวข้องเลย น่าจะเป็นข้อนี้ ไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ ไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลกันเนาะนักเรียนเห็นภาพใช่ไหมครับ แต่ข้อหนึ่งกับข้อสี่เป็นเหตุเป็นผลกันนะ เห็นป่ะครูจะชัดเลยให้เห็นภาพชัดเจน ข้อหนึ่งกับข้อสี่เป็นเหตุเป็นผลกัน แคลเซียมทำให้อะไรทำให้กระดูกจริงๆเต็มๆคือกระดูกแข็งแรง เขาแค่ตัดช็อตมา แคลเซียมทำให้กระดูกแข็งแรง ถูกปะโดยแคลเซียมเป็นสาเหตุไงครับ แคลเซียมเป็นแร่ธาตุใช่ไหมแร่ธาตุแคลเซียมใช่ไหมครับ แคลเซียมทำให้ได้จากนม แคลเซียมทำให้กระดูกแข็งแรง ข้อนี้ถูกแล้วเนาะ ตอบข้อนี้ครับ เพราะว่าลูกศรชี้ทิศมันไปชี้ทิศถูกด้วย เห็นไหมครับ มันต้องชี้มาทางนี้ ครูสอนชัดเจนปะนั่นจึงเป็นเหตุผลที่นักเรียนจะต้องเรียนลูกศรชี้ทิศครับ นักเรียนจะระบุคำตอบได้ง่ายขึ้น ครูสอนชัดเจนเนาะ เวลานักเรียนนึกอะไรไม่ออกลูกศรชี้ทิศจะทำให้นักเรียนนึกออก ดูข้อนี้ ข้อนี้ผิดยังไงรู้ไหมครับ เขื่อนเนี่ยถูกนะ แต่มันสลับปะเขื่อน การสร้างเขื่อนครูขยับ การสร้างเขื่อนทำให้ เขื่อนเป็นสาเหตุนะเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบเขื่อนมีข้อดีและข้อเสียนะ เวลาเราสร้างเขื่อนก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดน้ำท่วมอีกฝั่งหนึ่งได้ถูกไหมครับ เหตุแล้วน้ำท่วมคือผล นักเรียนดูลูกศรชี้ทิศ ทิศสลับป่ะข้อนี้ ทิศสลับ มันจึงผิดข้อนี้ไงจริงๆหลักการมันถูกแต่ทิศมันสลับก็เลยผิดเห็นไหมครับทิศสลับ แต่ข้อหนึ่งทิศมันถูกต้องใช่ไหมก็เลยกาข้อหนึ่ง ทิศมันเป็นแบบนี้ อย่างนี้ใช่ไหมครับส่วนข้ออื่นเป็น choice หลอกก็มีแบบเนี้ยมันจะมี choice ที่ใกล้เคียงแค่สอง choice อะไรนั้นแล้วที่เหลือเป็น choice หลอกเพราะว่าเขาก็ไม่รู้คิด choice ยังไงแล้วถูกไหมล่ะมันก็ตีตีค่าไม่ได้มากหรอกมันก็พอเดาออกอยู่แล้วดังนั้นอุปมาอุปไมยถ้านักเรียนมีหลักการดีๆหรือ ฝึกทำแล้วก็รู้จักหลักการที่ครูสอนลูกศรชี้ทิศรู้หลักการที่ข้อสอบกพออกแบบไหนนักเรียนจะมีโอกาสทำได้ถึงสิบคะแนนนะ จ <laughs> ริงๆครับแล้วไปรวมกับเงื่อนไขสัญลักษณ์ที่ครูสอนก็แทบจะผ่านแล้วมั้งนึกออกใช่ไหมล่ะเออที่เหลือนักเรียนก็ไปเก็บภาษาไทยเพิ่ม เรียงประโยคจับใจความใช่ไหมครูสอนไปแล้วเทคนิคใน Speed Up แล้วก็ไปทำอนุกรมกับ Operation นิดหน่อยจะผ่านแล้วนะเห็นภาพใช่ไหมครับ เออดังนั้นเรามีวิธีการผ่านอยู่นะครับเรียนครูสอนไว้ในคอร์ส Speed Up นะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะย้ำอีกทีนะใครไม่เรียนคอร์ส Speed Up น่าเสียดายนะครับไปกด playlist เนาะ นักเรียนจะเห็น playlist ในช่อง YouTube ของครูจะเห็นคอร์ส Speed Up ไปเรียนได้ ส่วนสำหรับอุปมาเดี๋ยวครูแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์เคลียร์เนาะอันนี้ผ่าน เข้าใจหลักการคิดมากขึ้นไหมครับเห็นลูกศรชี้ทิศครูไหมจริงๆข้อสี่เกือบถูกนะแต่ผิดมันชี้ทิศสลับ อืม ผ่านเนาะ ต่อมาครับ e exam หกหก มกรามีนานักเรียนสังเกตเห็นว่ามันเป็นยังไงครับลูกศรชี้ทิศ ลองจินตนาการเล่นๆมกราคมเนาะมค มันก็จะตามด้วยกพ มกรากุมภามีนามีคอ ดูลูกศรชี้ทิศอุปมาครับ มันชี้ทิศยังไงครับมันชี้ทิศข้าม ข้ามหนึ่งตัว ไปทางขวา แล้ววนขวาด้วยถูกปะข้ามไปหนึ่งตัว ดังนั้นจินตนาการครับข้อไหนถูกเนาะเนี่ยก็นึกออกเนาะแสดงว่าลูกศรชี้ทิศก็ต้องเป็นไปทางเดียวกัน โดยข้าม หนึ่งตัว ถูกปะอันนี้ก็มองตัวไหนที่ข้ามหนึ่งตัวตัวอื่นไม่ข้ามใช่ปะศุกร์ไปเสาร์เลยไม่ข้ามอันนี้ผิด มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยไม่ข้ามเห็นปะ choice หลอกสอง choice จันทร์ไปศุกร์ข้ามหลายจังหวะเกินใช่ปะ กรกฎา กรกฎาคมกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยา ข้ามไปหนึ่งหนึ่งช็อต เห็นปะมันชี้ทิศเดียวกันไปทางเดียวกันข้ามหนึ่งช็อตโดยข้ามตรงกลางไปใช่ไหมครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าอ๋อเห็นจุดที่ข้ามแล้ว แสดงว่ามันเป็นลูกศรชี้ทิศแบบข้ามหนึ่งตัวถูกป่ะเนี่ยเห็นภาพใช่ไหมเออดังนั้นคำตอบของข้อนี้ ตอบสี่ อันนี้มันข้ามเยอะเกินไป ไม่ได้ผิดเนาะตอนนี้มันข้ามเยอะ ส่วนสองข้อนี้ไม่ข้ามใช่ไหม เนี่ยนักเรียนจะวิเคราะห์โจทย์ได้หมดแหละเห็นปะ ดังนั้นพื้นฐานสำคัญไปเรียนกับครูครับไม่ใช่ เอ อาร์ เอ อาร์ จะเอาเลยเนาะก็ต้องมีหลักการกันนิดนึงครับคำตอบตอบข้อสี่ใช่ไหม ได้ความรู้ไหมครับถูกไหมครูสอนหลักการไหมหลักการนะครับได้เนาะชัดเจนเนาะ ต่อมาครับ เบาหวานน้ำตาลเนี่ยข้อสอบชอบแบบนี้อันนี้ครูเอามาเกินนิดนึงเนาะนักเรียนอยากให้เห็นครับปีหกสี่เนาะเขาก็ออกแบบนี้อันนี้ครูเกินมาให้ครับปีหกสี่ ก่อนหน้านี้เป็นปีหกหกเห็นไหมปีหกหกอันนี้ paper ปีปีหกสี่ก็มีค่าเหมือนกันนักเรียนสำนักงานกพออกข้อสอบกพระบบใหม่ตั้งแต่ปีหกสามเนาะทุกคนต้องทราบเนาะดังนั้นข้อสอบอะนักเรียนสามารถทำได้ตั้งแต่หกสามเป็นต้นไป หกสามขึ้นไปเนาะหกสามหกสี่หกห้าหกหกได้หมดครับโอเคนะครับ แต่พยายามไล่จากปีใหม่ก่อนอะไรเงี้ยก็ได้ความรู้เหมือนกันอ่ะข้อนี้มาดูครับหลายๆคนเถียงกันครูสามารถให้คำตอบได้ด้วยลูกศรชี้ทิศอุปมาของครูนักเรียนจินตนาการดีๆครับ ลูกศรชี้ทิศสลับนะ น้ำตาลครับน้ำตาลเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคเบาหวาน อันนี้สาเหตุ ลูกศรชี้ทิศอุปมาย้อนหลังสาเหตุนี่คือโรค ถูกปะ ดังนั้น คำตอบก็ต้องเป็นไปในทางเดียวกันครับลูกศรต้องย้อนหลังแบบนี้ ไล่จากเหตุไปหาโรคถูกปะ ข้อนี้ช้อยหลอกเนาะ อันนี้ไม่ใช่เหตุเนาะอันนี้โรคมาก่อน ผิดอยู่แล้วเนาะ ด้านหลังต้องเป็นสาเหตุ น้ำดีนี่ไม่ใช่สาเหตุเนาะอันนี้ช้อยหลอก ดังนั้นเหลือสองข้อที่หลายคน กังวลว่าตอบข้อไหนครูสามารถตอบได้เนาะนักเรียนดูนะ เอาเอดก่อน เอด เอดเกิดจากเลือดปะใช่นะ เลือดในเลือดมีเชื้อที่เรียกว่าเชื้อ เอช ไอ วี เชื้อไวรัส เอช ไอ วี ทำให้เกิดโรคเอดส์ครับลูกศรชี้ทิศปั๊บ โดย ด้านหลังเป็นเหตุ ด้านหน้าเป็นโรคใช่ปะ ข้อนี้ถูกแล้วเนาะ ครูเขาเถียงกันข้อสองครูเฉลยข้อสองโชว์ ข้อสองไขมันไขมันเป็นสาเหตุเหมือนกัน ถูกปะแล้วคอเลสเตอรอลไม่ใช่โรคเนาะ คอเลสครูขอเขียนสั้นนะคอเลสเตอรอลเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ใช่โรคเนี่ยมันเกือบถูกทำให้คนวนมันข้ามมานี่มันไม่ใช่โรคเนาะ มันไม่ใช่โรคถ้าโรคที่แท้จริงเช่นในครูจินตนาการให้เห็นภาพเนาะเช่นโรคหลอดเลือดอุดตันโรค เส้นเลือดในสมองตีบโรคความดันโลหิตสูงอะไรเงี้ยถูกปะคือไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลหรือไม่ว่าจะเป็นไขมันอะทั้งคู่เป็นสาเหตุสาเหตุทำให้เกิดหลอดเลือดในสมองหลอดเลือดหัวใจตีบไขมันอุดตันในเส้นเลือดถูกปะ เออโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานมีลุ้นหมดแหละถูกไหม ก็คือต้องเป็นโรคอะแต่ประเด็นคือคอเลสเตอรอลกับ เอ่อไขมันมันไม่ใช่โรคมันเป็นสาเหตุถูกปะเนี่ยครูไฮไลท์เห็นปะมันไม่ใช่โรค เนี่ยไม่ใช่โรคครูกากบาทไม่ใช่โรคคอเลสเตอรอลไม่ใช่โรคถ้าโรคต้องพูดถึงหลอดเลือดอะไรพวกนั้นเนาะดังนั้นมันไม่ใช่โรคไงครับก็เลยกาข้อนี้ทิ้งเนี่ยมันไม่ใช่โรค ไม่ใช่ ไม่ใช่โรค ก็เลยกาทิ้ง ดังนั้นก็สามารถสรุปได้ว่ายังไงก็ตอบสามชัวร์ๆเลือดที่มีเชื้อไวรัส เอช ไอ วี อยู่ด้านในเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรค ลูกศรอุปมาชี้ทิศย้อนกลับ เห็นไหม เรียนกับครูมันจะเห็นภาพ ไม่ได้สอนเล่นๆสอนจริงจัง ลูกศรชี้ทิศย้อนกลับ เห็นไหมครับ เคยมีใครสอนไหมครับ ไม่มีใช่ไหม ครูสอนใช่ไหม ดังนั้นครูสอนหลักการที่ถูกต้องแล้วครับนักเรียน นักเรียนจะเห็นภาพชัดเจนและจากนี้เป็นเป็นต้นไปนักเรียนจะมองเกมออก โอกาสที่นักเรียนจะทำถูก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ครูสามารถพูดได้ ที่เหลือก็ไปลุ้นกันว่าสำนักงานกพจะตรงใจเขาไหมใช่ไหมล่ะ แต่โอกาสที่นักเรียนจะได้เกือบเต็มอะหรือเต็มเลยมีโอกาสสูงมาก ดังนั้นไปเรียนกับครูเนาะ อะไรบ้างที่นักเรียนจะต้องเรียนกับครูเนาะ ลูกศรชี้ทิศอยู่ในคอร์ส Speed Up เดี๋ยวแปะไว้ให้ ตะลุยโจทย์ของกพนักเรียนจะเห็นว่ากพออกข้อสอบแบบไหนเนาะ จากนั้นนักเรียนอันนี้ควรเรียนเพิ่มเนาะ บริหารเวลาทำวิชาไหนก่อน ครูย้ำเสมอ ครูถึงแปะมาให้ เอกสารประกอบการสอนใครอยากเอาไว้จดครูมีมาให้ครับ คลิปติวกพอยากได้ทุกวิชาก็แปะไว้ให้ครับ ทุกอย่างเรียนอยู่ที่เขาเรียกว่าปักหมุดใต้คอมเมนต์ครับ ใต้คอมเมนต์คือใต้คลิปวิดีโอเนี้ยมองไปที่ใต้คลิปเนี่ยครับ คอมเมนต์ที่นักเรียนขอบคุณครูอ่ะ นักเรียนขอบคุณครูตรงไหนก็ไปมองด้านบนสุดมันจะแปะไว้ให้ครับ ลิงก์ต่างๆ นักเรียนคลิกลิงก์นักเรียนกดครับ กดไปที่ลิงก์ที่ครูแปะให้ก็นำไปยังคลิปติวต่างๆ ที่นักเรียนต้องการครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ทั้งหมด ก็ไปเรียนครับ นักเรียนจะได้ความรู้ที่ครอบคลุมเนาะ อุปมาอุปไมยสนุกไหมครับ เดี๋ยวครูจะจัดตอนหน้าอีกสักตอนนึงเนาะ จะได้เห็นภาพมากขึ้นและมากขึ้นครับ โอเคนะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครับ สวัสดีครับ